สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cities Skylines นะครับอยู่กับเมือง Jupiter Town แห่งที่ 3 นะครับ แล้วนี่ก็เป็นตอนที่ 6 แล้วของ Jupiter Town นะครับแห่งที่ 3 หรือ Jupiter Town 3 เรียกง่ายๆ Jupiter Town 3 ตอนที่ 6 นะครับ ก็ สืบเนื่องนะครับต่อเนื่องเลยนะครับจาก episode ที่แล้วที่ผม มาสร้างเขตนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะสร้างโซนเมืองใหม่นั่นเองนะฮะ โซนนี้ก็โซนการค้านะครับทั้งหมดเลยโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อยู่ไปนะครับเสียงก็จะได้ไม่ต้องรบกวนใช่ไหมส่วนเมืองนี้ผมบอกว่าจะมาโละออกใช่ไหมแต่ว่า ผมขอเก็บเมืองนี้ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ครับฟังไม่ผิดเมืองนี้ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ไปก่อนนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามาสร้างเมืองตัวนี้ให้มันรุ่งเรืองก่อนนะครับค่อย ย้ายก็ยังไม่สายนะฮะ โอเค ขอไปเพิ่งทานเข้ามาก่อนอื่นขอวางระบบน้ำก่อน วางตรงนี้เป็นศูนย์กลางเลยแล้วกัน ระบบน้ำ <coughs> วางระบบน้ำให้เป็นศูนย์กลาง ก็วางมาตรงนี้ เรื่อยๆขอบๆนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ ต่อโซนอะไรนะ <coughs> ขอไปฮะ โซนน้ำทิ้งจะไปทิ้งตรงนี้เลยเหมือนเดิมนะฮะ แต่โซน น้ำแห่งใหม่ก็ตรงนี้ครับ โซน ดูดน้ำฮะ ปั๊มน้ำใหม่ ก็ตรงนี้เลยแล้วกัน ก็ปั๊มน้ำจะเข้าตรงนี้ <coughs> ไฟฟ้าตรงนี้ก็ยังไม่มีนะ เอาไว้ก่อน ประชากร10,000 คนนะครับตอนนี้ ไฟฟ้า ตรงนี้ผลิตไฟฟ้าลมได้แฮะ แต่เราจะไม่ใช้พลังงานลมนะครับ ผมกะว่าจะใช้เขื่อนนะตอนแรก คิดว่าจะใช้เขื่อนแต่ว่า ถ้าใช้เขื่อนตรงนี้น้ำจะล้นไหม ลองดูนะ ใช้เงินแสนเลยนะ แต่ถ้าทำเขื่อนตรงนี้มันก็ ยังไงอะเสียงดังนะครับ ตรงนี้จะเสียงดัง <coughs> แล้วน้ำอาจจะล้นขึ้นไปได้นะครับ ก่อนอื่นก็ ขอ ขุดลงไปหน่อยแล้วกัน ขอขุดลงไปหน่อย โซนไหนลึกกว่า โซนนี้สูง โซนไหนลึกกว่าน่าจะเป็นโซนนี้นะที่ลึกกว่าโอเค ก็ ทำให้เป็นระเบียบหน่อยตรงนี้ โอเคเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ ขอเพิ่มดิน ตรงนี้ยุบนะฮะ เดี๋ยวขอสปีดก่อนนะ ถ้าทำเขื่อน ได้ไฟฟ้าเยอะแน่นะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำ เยอะ ทำเขื่อนอย่างนี้เลย ผลิตได้แค่64วัตต์ ตรงนี้ก็64วัตต์ อ๋อผมลืมปิดเสียง เพลง ตรงนี้ ผลิตได้ตรงนี้ <coughs> 48 48 วัตต์ ตรงนี้ล่ะ48 วัตต์48 วัตต์หมดเลยอ่ะ เขื่อน ประมาณตรงนี้สิ48บ้าง64บ้างนะ <coughs> พลังงานเขื่อนเดี๋ยว สร้างตรงนี้ก็ได้แฮะ ค่อยต่อไฟฟ้าไปโซนนี้ได้ไหม แต่เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน ขอสต็อปแป๊บนึง ขอวางระบบน้ำให้เสร็จก่อนนะฮะ สมาธิสั้นจังเรา สมาธิสั้นนิดนึงครับเมื่อกี้ ลืมวางระบบน้ำซะได้นะ ระบบน้ำโอเค <coughs> วางแบบประหยัดก็ประมาณนี้ แต่ก็เชื่อมหน่อยแล้วกัน วางระบบน้ำอย่างนี้ มาอย่างนี้ นี้ <coughs> คือ ก็วางให้ครอบคลุมนะครับ ก็วางให้ครอบคลุมไป พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ หมายถึงคุ้มค่านะ โอเค ก็ ตรงนี้ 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 ขาดไฟฟ้า ยังเหมือนเดิมสินะเรื่องขาดไฟฟ้า ถ้าสร้างเขื่อนนี่คือ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ สร้างรูโบฮะตรงนี้ ไงอ่ะ อ๋อ นี่เอาดินขึ้น คลิกขวาเจ้าดินลง โอเค ขอมาปรับพื้นที่ตรงนี้ก่อน โอเค ขอใช้ดินนะ ก็ประมาณว่า ถ้าดินตรงนี้เต็ม นะครับ ถ้าดินตรงนี้เต็มมันจะปรับลงไม่ได้นะ เราต้องมาใช้เติมที่อื่นนะครับ ประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้นนะ โอเค ปรับไป แล้วก็ ปรับตรงนี้ลง ใช่เหมือนขุดดินอะ โอเค เก็ตละ ผมเก็ตแล้วว่าทำไม ประมาณนี้ เดี๋ยวลองกด speed ดูสิ น้ำก็จะยุบลงนะครับตรงนี้ โอ้โห เราเห็นนี่เลย เห็นดินขอบขอบเลยนะ โอ้ นั่นแหละครับสึนามิ เกิดเหมือนแบบคลื่นใต้น้ำนะ เหมือนสารคดีนะฮะ เกิดขึ้นใต้น้ำอะไรประมาณนี้ จะได้ทำไหมเนี่ยเมือง จะ10 นาทีแล้วฮะเมืองยังไม่ได้ทำเลย แต่น้ำเข้าเมืองมาไวมากนะ ถ้าสร้างเขื่อนจะระบายทันไหมแค่นั้นแหละ ถ้าสร้างเขื่อนจะระบายทันไหมนะ ต้องใช้กั้นผนังกั้นน้ำหรือเปล่า ลองเอาผนังกั้นน้ำมาดูไหมตัดไปอย่างนี้ เผื่อสร้างเขื่อนอะ แต่ไม่ดีกว่า จะพึ่งนะ แต่ถ้าลงทุนเขื่อนก็จะได้ไฟฟ้าเยอะนะ สองจิตสองใจนะ ก็ถ้างั้นเรื่องไฟฟ้ากับน้ำก็ ต่อจากเมืองนี้ก่อนแล้วกันนะ ต่อจากเมืองนี้ แต่ตรงนี้ก็ ผลิตไฟฟ้าได้น้อยด้วยแฮะ19 20 วัตต์ 20 วัตต์จะตรงนี้นะครับ ก็ ผลิตจากตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็น ใจจริงก็อยากได้เขื่อนนะ ขอเขื่อนได้ไหม ผมลองวางเขื่อนดูนะ ลองวางเขื่อนดู64 วัตต์ เนโก้64 วัตต์ 50,000 เลยนะ แต่ว่าอันนี้ 50,000 120 วัตต์ ผมว่าเขื่อนดีสุดแล้ว แต่ตรงนี้มันจะเสียงดังนะฮะ โซนนี้จะเสียงดังมากๆเลย แต่ไม่เป็นไรมา ตัดสินใจแล้วครับวางเขื่อนเลย64 วัตต์ ได้ไหม ดูเสียงสิ เสียงก็ค่อนข้างดังนะฮะ น้ำไม่ท่วมด้วยนะฮะ ผลิตไฟฟ้าได้กี่วัตต์อะ0 วัตต์หรอ ต้องรอให้น้ำมันออกไปหมดก่อนหรอหรือยังไง ตรงนี้เห็นดินเลยนะ น้ำจะมาท่วมตรงนี้ไหมเนี่ย ทุนไป 50,000 นะครับ เป็นเพราะว่าเดี๋ยวก่อน ดินตรงนี้มันต่ำเกิน ใช่ไหม ดินตรงนี้ ต่ำเกิน น้ำก็อยู่ระดับ ต้องปรับพื้นที่ลงอีกนะตรงนี้เดี๋ยวขอปรับพื้นที่ลงก่อน ผมว่าเสร็จยากนะเมืองนี้ ถ้าใครติดตามผมแบบตลอดเนี่ย ยากแน่ๆ เสร็จยากจริงๆแหละ แล้วก็เอาดินไปวางเกลี่ยที่อื่นนะ ก็ใช้เงินด้วยนะไม่ใช่น้อยๆด้วย งั้น มาเคลียร์ตรงนี้แล้วกัน ที่ตรงนี้มันไม่เสมอกัน ปรับตรงนี้แล้วกันนะ ขอบ แต่ขอบนี้เราปลดล็อกมาซื้อเมืองมาก็ได้มาทำด้วยนะครับ เอาดินออกไปให้หมดแล้วก็มา เหมือนเดิมครับสเต็ปเดิมก็ ยุบลงยุบลง หวังว่าจะไม่กระทบด้านข้างนะ น้ำไหลย้อนเหรอ ไฟฟ้า0 วัตต์เหมือนเดิม โอ้น้ำไหลย้อนแล้วเมืองก็ขาดน้ำ แย่ละสิ น้ำย้อนกลับนะฮะ ถ้างั้นก็ต้องทำพื้นที่ฝั่งนี้ให้สูงอะสิ สูงเกินไปนี่ก็สูงเกินไป อุ้ยขาดเงินอะ เงินติดลบเพราะว่าขาดน้ำ แย่ละสิ โอ้ไม่มีน้ำใช้ อะไรกันเนี่ย โอ้ความผิดพลาดเลย โอ้ ล้มละลาย แต่ว่าสามารถกู้ได้ 50,000 แต่ขอ Jupiter Town แห่งที่ 3 ไม่รอด แต่ว่า Jupiter Town แห่งที่ 2 รอดนะครับ ก็คือเมืองแห่งการท่องเที่ยว ก็สำหรับ part นี้ ตอนนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับตอนที่ 6 ของ Jupiter Town แห่งที่ 3 ไปดู Jupiter Town โปรเจกต์ที่ 4 กันว่าจะเป็นยังไง Jupiter Town แห่งที่ 4 จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันณตอนนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jupiter Town แห่งที่ 4 จะเริ่มซีรีส์ใหม่ตอนที่ 1 ภายในวันนี้สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย